ยาวคือถ่ายแล้วเทคบ่อยๆไม่ใช่
อะไรนะ บ้าไม่ใช่ ยาว
อืม
อะไร
อันนี้รู้เมื่อไหร่เนี่ยไม่ได้ไปถ่าย
หันมาแล้วยิ้มอย่างเดียว
นะคะยิ่งเยอะอิ่มอกอิ่มใจ
รู้วันอังคารค่ะ วันอังคารตอนเย็น
เขาไม่บอกก่อนเลยว่าจะได้เล่นอ่ะ
ตอนที่เล่นทีห้าอยู่เลย
วันอังคารนี่คือเมื่อวานไหม
ออกกำลังกายอยู่เลย
เขาไม่บอกเลยเหรอว่าจะได้เล่นอ่ะ
เขาเพิ่งเลือกอะไรคะไม่ได้บอก
แปลว่าน่าจะดูมาก่อนแล้วแหละมั้ง
เร็วมากอ่ะ
ใช่เขาดูมาก่อนแล้วเหมือนเขาก็แบบรีบทำ เพราะว่าอันนี้มัน on air เสร็จแล้วเขาก็น่าจะพอถ่ายซี
อ่า
สงสัยต่อเรื่องกันเลย
ซั่นสองเขาก็ต่อเลยอะไรเงี้ยเพราะเห็นเขาบอกเพราะว่าวันนี้ก็มีถ่ายเพราะแบบเหมือนเชื่อมมาจากตอนภาคหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยก็น่าเขาจะ on ต่อเลย
อ๋อ
หนูก็งงเพราะตอนแรกก็อย่างที่บอกว่า
เออมันต้องปูเรื่องเว้ย
วันพุธเข้าไปอ่านบท
ใช่
แล้วพอเช้าพี่แอมโทรมาบอก วันพุธมีถ่ายละคร หนูก็ยังงงอยู่เลยถ่ายละครเรื่องอะไรเรื่องนี้แหละอ้าว
เรื่องอะไร ทุกคนมีแต่คนถามว่าเรื่องอะไร
งง งงอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีตี
แล้ววันนี้วันแรกของการถ่ายของซีซั่นนี้ด้วยก็เลย
คือปกติมันจะมีแบบ
เร็ว
บวงสรวงมีอะไรอย่างงี้ก่อนใช่ไหม
เออแสดงว่าเขารีบ
บวงมาแล้วไง
บวงมาแล้วไง
อันนั้นก็บวงแต่ซีซั่นแรกเลย
อ๋อยาวเลย
ใช่
ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
แล้วหนูก็ต้องหนูไป
ตั้งแต่ธันวา
วงต่างหากเหรอ
<laughs> ไม่ต้องแล้ว
วงเองไง
ไม่ต้องแล้วคือกระบวงกับเขาแล้วไง
ปิดกล้องอย่างเดียว
วงเอง
เอ๊ะปิดกล้องก็ไม่มีอีกเป็นซิทคอมยาว
ไปปั่นจักรยานตรงไหนอะบ้านกว้างเหรอ
ตรงที่ที่รถจอดเมื่อเช้าใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
ไม่ข้างในเลยไม่ใช่เหรอ
ตรงไหน ข้างใน
น่าตรงที่รถที่
มันน่าจะมี
บ้านกว้างมาก
รถเจ้าของบ้านเขาจอดอยู่อ่ะ
โอ้ย
กว่าไปถึงบ้านมันก็โล่งแล้วตรงนั้นอ่ะ
กว้างพอตอนแรกเราเห็นแค่แค่ใช่ไหมคะเดินเข้าไปอ่ะฝั่งนู้น
จะเป็นเวิร์ก
เป็นบ่อปลาไง
เป็นสนามหญ้ามีสระว่ายน้ำเล็ก
คือเก้าเจ้าของซอยจีบหมูเลยใช่ไหม
บ่อปลาเจ้า
ๆอะไรนะ
เจ้าของซอยเลย
อันไหนเจ้าของซอย
จีบหมู
ซอยจีบหมู
อะไร
กีบหมู
นั่นแหละ
จีบหมู
อะไรคือกี่หมู
ชื่อซอยนั้นเขาเรียกซอยกีบหมู
ซอย
เนาะ
เออแต่ป่านสุเราจะเรา
ใช่
หมูด้านนี้ตกใจมากอ่ะ
ออกมาถึงว่าบ้านคนนั้นเหรอ
น่าจะ
ใช่
ไม่ในซอยอ่ะในซอยนั้นก็เรียกซอยจีบหมู
ไม่ถ้ามันจริง ตรงนี้มันหาย
อ๋อซอยกี่หมู
แต่ว่าเออบ้านหลังนี้หลังใหญ่ไงดูแล้วอะไรเยอะ
แก้มเอวขึ้น
หลังใหญ่แต่โล่ง
ตอนแรกลงเลยเธอเน็ตเริ่มกินขนม
จริงแต่จริงๆนะ
ไม่ตรงนี้มันหายอ่ะ
ไม่เพราะเน็ตไม่กินขนมจริงๆเพราะว่า หลังจากที่
หรือไม่เจอหลายวัน
ไม่ไม่เน็ตสังเกตตัวเองเน็ต
มันต้องหาย
หายอีกพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลง
สังเกตตัวเอง
ก็ถูกปะ
เออเออ
นิดนึง
ตรงนี้
ไม่มัน
นิดนึงเพราะ
หาย
ดูเร็วขึ้นจริง
ว่า หลังจากที่เนทอ่ะ
ดูเลยแต่เมื่อวาน
อ๋อนี่รู้แล้ว
ใช่
พอไม่มีงานเช้าใช่ไหมคะ
อ่า
เอ๊ะตื่นมากินข้าวนี่ก็กินข้าวเสร็จมื้อเช้านี่ก็กินขนมกินขนมกินขนมแต่ว่าตั้งแต่มีงานเช้ามาเนี่ย
อ่าไม่ได้กิน
ก็ไม่ได้กินขนม มันบวมเพราะขนมเนี่ยรู้แล้ว
อ๋อ
งานเช้าคือวันนี้วันแรกป่ะ
ไม่
ไม่ก็แบบไปงานเนี่ยไปไปซ้อมใช่ไหม
อ๋อไปซ้อมก็ตื่น
ก็นับไงเออเขาก็ต้องตื่นเช้า
บ่ายใช่ไปซ้อมก็บ่าย
ไปตื่นเช้าแล้วก็ไม่มีเวลานั่งกินขนมแบบกินข้าวอะไรเงี้ย
แล้วพรุ่งนี้วางแผนยังไง
คนเข้าใจ
พรุ่งนี้วางแผนไว้ว่า
ไม่ใช่เหรอ
ว่า
แซวเล่น
พรุ่งนี้ต้องขับรถไปใช่ไหมคะไม่อยากรถไปเลยอ่ะขี้เกียจอ่ะ
ว่า
นั่งแท็กซี่ไป
โอ้หนูว่าจะนั่งแท็กซี่ไปแต่ก็พรุ่งนี้หนูจะต้องเอาที่ม้วนผมมา
ขากลับอีกอะ ไม่ใช่แต่ว่ากลับจากตรงนู้นไปรถมัน
ทำไมรถถ้างั้นน่ะ
แต่พรุ่งนี้เนี่ยใส่กางเกงได้นี่
ติดนะ เออใส่เสื้อใส่ใส่เสื้อเฉย
เพราะมันขายเสื้อมันไม่ เสื้อให้แล้วนะ
มันขายมัน
ไม่แต่มันก็ต้องใส่
ไม่ใช่ขายเสื้อนะ
ทำ
เสื้อที่เขาเตรียมให้
ไม่ ขายเสื้อ
มันคนละ
มัน
คนละวัน
งานได้สับสนเหมือนกัน
เออว่ะ
ขายเสื้อคนละวัน
ไอเออเสื้อคือวันศุกร์
ขายเสื้ออีกงานหนึ่ง
ขายเสื้อมันสุกไปเดินชูอันนั้นน่ะใส่กางเกงยีน
ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าพรุ่งนี้จะไปเอาเสื้อกับเขาเหมือนกันแล้วพี่เขาว่าไม่ใช่ต้องใส่แต่งตัวสวยๆไปเพราะ
เออ
เพราะถ้าเกิดใส่เสื้อเขา
ถ่ายที่อยู่ลอนดอน
เพราะถ้าใส่เสื้อเขาจะเป็นเสื้อฮอร์โมนไง
ลอนดอน
พวกเนี้ย
อ๋อเหรอไม่ไม่ไม่
เนี่ยใส่เสื้อโอเวอร์โค้ทโอเวอร์โค้ทไปเลยลากยาว
ก็ต้อง
เหมือนไปเซี่ยงไฮ้อ่ะ
ไม่พวกนี้ก็แต่งตัวสวยงามไป
วิทเวศ
ก็แต่งแบบแจ็คเก็ตอะไรแจ็คเก็ตกางเกงอะไรไป
อยู่อยู่อังกฤษ
อยู่อังกฤษแต่ว่า
เลือดหนึ่ง
ใส่โค้ทบางๆโค้ทบาง
ผมอ่ะ
ใส่โค้ท
ปิดหู
ๆฮะ
บ้าแน่เลย
เอาปิดหูเอาปิดหูเอลิอันนั้นไป
หนาวไปหนาวไป
เขาจะสะดุดตาเลยนะ
ทำผ้าพันคอด้วย
ไม่ไงทุกคนเขาเข้าเข้าห้างมาเหงื่อแตกไงข้างแบบอะไรเนี่ย
หนาวมาก
เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
มาจากขั้วโลก
เพราะพรุ่งนี้เลยคิดว่าพรุ่งนี้ซ้อมเต้นต้องหัวพัง
เขามีตีไหม
ถูก
เนี่ยต้องเอาที่ม้วนผมมาด้วย
บอกไว้อย่าสะบัดแรง
เออ
คนจะพังเลย
ไม่งั้นให้ไบค์คานอย่างเดียว
เขา บาท
ทำให้ไบร์ทด้วยนะ
เน้นยืนดู
ฮะ
ทำให้ลูกชายด้วยนะ
โอ้ผู้ชายอะทำง่ายตายทำเอง
นะ
คานไปคานมาเหรอ
ทำพังตลอด
โอ้ยเซตอะผู้ชายสบายตายผู้หญิงเนี่ย พอลอนไม่ดีอ้าวแตกแต่เดี๋ยวนี้เริ่มลอนมืออาชีพแล้ว แต่ก่อนใช้ลอนแบบได เดี๋ยวนี้อัปเกรดเป็นใช้บอลเหมือนเอ้ยใช้บอล
อ่า ม้วนม้วน
ใช้ลอนแบบพี่ช่าง
เออ
อ่า
แล้วครั้งแรกๆที่ทำอะ ทำแล้วผมปลายไหม แต่เดี๋ยวนี้รอนสวย
ไม่ทั้งคน
เดี๋ยวนี้ไม่ทั้งคน
แต่ก่อนปลายไหมนี่ไหม้ทั้งคน
อันนี้ อันนี้อะไรนะไม่ที่โคน
ไม่ใช่ อันนี้เนี่ยเป็น volume
ความร้อนอะไรอย่างนี้เป็นแล้ว
เป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วค่ะแต่ว่าอาจจะมี
ถ้าใช้ไอ้ตัวม้วนมันจะเป็น
ดาดหูนิดหน่อย
ไอ้
<laughs> ร้อนหู
ไม่บางวันมันหนีบ
คือแบบ
เกี่ยวหูตัวเอง
โดนหู
ใช่ค่ะใช่อยู่
ร้อนมากเลยนะเวลาโดนอ่ะ
แล้วต้องรีบมาจับหู
ใช่
หู
ต้องรีบมาจับหู
หูเกรียม
ถ้าเราให้ช่างทำเขาไม่โดนหูเราถ้าทำเองอ่ะจะ
แล้วทำเองชอบ
ก็เขา
โดน
หนีบโดน
ได้โดนหลายครั้ง
เห็นไงเขา
หูอ่ะ
มากได้โดนหลายครั้งเหมือนกันแต่นี่ก็แบบพอโดนเฮ้ยแล้ว
เห็นไง เคยโดนแบบโอ้โหหู
แม่
ก็จะมาจับหู
แตกเลย
ชำนาญก็หูแดงไอ้หูดำอ่ะก็ชำนาญเอง
เนี่ยเนี่ยก็หาอะไรปิดหูไว้ดิ หาอะไร
ด้านแล้วไง
น่าจะมีเนาะพี่นิก
ปิดหูไว้
หืมอะไรนะ
นะไอ้ที่ใส่ครอบหูไว้อะ
มีของญี่ปุ่นน่าจะมี
โอ้ใช่มันมีที่เขา โอ้แต่เราไม่ใช่ร้านเสริมสวย
ใช่มันชอบคิดอะไรที่แบบ
มันก็ซื้อมาใช้เองนี่
คนต้องการอ่ะ
หกสิบบาทอะไปลองดู
เยอะสุด
เนี่ยไดโซะเห็นไหม
น่าจะมี
โอ้อยากทำผมทรงนี้ไปอ่ะ
ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
พรุ่งเนี้ย
เนี่ยก็เก็บไว้นี่
เขายีไงเขายีให้ปะ
ไม่ใช่เราไม่รู้จะทำยังไง
นี่ก็ม้วนเก็บไว้
แต่ทรงนี้น่ารักดี
เขายีให้ด้วยนะ
วันนี้ไม่เคยทำอ่ะเขาถักเปียข้างหลัง
ในนี่เป็นยังไงอ่ะ อ๋อ
อ๋อ
ง่าย
แต่คือ
มาแล้วปล่อย
แม่ทำ
ถ้าเนจะไปถึงพรุ่งนี้จะ
ปล่อย
แม่ให้แม่ดูไว้
ทำยังไงถ้างั้นวันนี้เนี่ยไม่อาบเอ้ยไม่อาบน้
ก็ไม่แม่อาบน้
ไม่สระผม
ำไม่สระผมแต่ว่า
ออกคลิปแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปม้วนข้างล่างใหม่แต่ข้างบนเก็บไว้นะ
ม้วนไว้
ำอืมพรุ่ง
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้เต้นนะ
นี้เต้นเหงื่อออกเต็มเลยเหม็นเหม็น
พรุ่งนี้เต้นนะ
โอ้ยไม่เอามันก็พัง
บอกเขาเปิดแอร์แรง
เออก็ต้องสระแหละ
โอ้ยแต่มันใช้แรงเยอะอะเส้นนั้นอะ
ๆอย่าให้เหงื่อออก
ก็ต้องสระแหละไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวเอง
ฮะ
ไม่ทันเหม็นหรอกไม่เป็นไรหรอก
ไม่แต่ว่ามันก็สระไม่ทันเต้นเสร็จแล้วก็ต้องไปงานเลย
แล้วก็สวยใหม่ก็ได้เอาจริงๆมันก็คือถักเปียไว้ปุ๊บแล้วก็เราก็ปล่อยปล่อยอย่างนี้มา
แต่วันนี้อยู่ห้องแอร์ทั้งวันเลยนะ
อืม
อืม
ปล่อยปล่อย
จริงๆได้หรอก
ไม่ถ้าหนูเก็บผมแล้วก็ปล่อยลงมาอย่างน้อย
ไม่มีใครได้กินหรอกเออ
อืม
มันจะทำให้หน้าเรา
ไม่บอกใครหรอก
เอาเอามาเผื่อไง
โทรมไง
ไม่ได้บอกใครหรอกมั้ง
ถ้ามันยุ่งก็ทำใหม่
ใช่
ไม่
ถ้ามันโอเคก็
เนี่ย
ถูกที่หมอพูดถูกถ้ายุ่งค่อย
ทิ้งไว้ ก็ลองดูก่อนหมาย
ก็ทำไปก่อน
ทำใหม่
ถึงถ้ายุ่งก็เอาก็ดัดใดใหม่
แล้วค่อยนั่นไป
โอเคถ้าพรุ่งนี้ตื่นเช้ามันรู้สึกไม่ไหวเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เต้นก่อนต้องเต้น
พรุ่งนี้เที่ยงนี่
ก็ดูก่อนถ้าตอนเช้า
ก่อน
พรุ่งนี้ไปเที่ยง
ยุ่ง
แล้วถ้าพรุ่งนี้หนูไปซ้อมเต้นหนูจะสระผมที่ไหน
ก็ใช่ก็ไม่ต้องไงเขาบอกแล้วไม่ต้องบอกแล้ววันนี้ไม่สระผม
ก็นั่นแหละตื่นเช้า
เฟียสีเขารู้หมดแล้ว
ไม่แต่มันก็ไปซ้อมเต้นแล้วจะไปสระผมที่ไหนมันก็ไม่มี
ก็นั่นไงเขาบอกแล้วไงวันนี้ไม่สระผม
ไม่ จบจบดีกว่า ได้สระผม
เดี๋ยวกลับไปสายคืนนี้เลย
ไม่ทันไม่ทัน
สาแหละพรุ่งนี้สื่อสระแล้วให้แม่ถัก
เออ
เออถักเปียไป
ให้แม่ดูไว้ก่อนว่าตรงไหน
ให้แม่ถักเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปไว้หมดเลยทั้งหัว
คือให้แม่ถักให้ให้ได้แบบนี้ใช่ไหม
ถ่ายไว้ก่อนถ้าไม่ได้ก็ให้พี่ไอซ์แล้วมันทักให้
ม้วน
เออเบียร์ก็มีนี่
สรุปเดี๋ยวถักได้สองเปียข้าง
โอ้ยพี่ไอก็ทำเป็นไหม
อืม
เอาที่ม้วนไปให้พี่ไอทำ
แนนอะแนนเบลอะเบลอะ
พี่บิวเอล
พี่เบลเวล
พี่เบลทำเป็น
มาตั้งแต่มาตั้งแต่บิลโบเอลเลย
เออ
โอ้
นะ
ยพี่เบลทำเป็นเขาทำแค่นี้เองแล้วก็ปล่อยยอยข้างหลัง
อ่
ยอย
ไม่ก็เอาใดไป
า
ไม่ได้แล้วก็เอาที่ม้วนไปแล้วกัน
มันต้องใส่ปลาย
ทำไม
ไม่
ใดไปนิด
ทำไมเวลาถึง
ไม่ไม่ม้วน
ม้วนม้วน
อันไว้ข้างบน
ม้วนม้วนได้
ม้วนปลายใช่ไหม
หน่อย
ม้วนปลาย
ม้วนม้วนไปได้
วันหลังไอ้ใบถักถึงตักเปียวไว้นะ
ดีด้วยเขาดีด้วย
ถักผม
มันมีข้างบนไง
ข้างบนอ่ะไม่งั้นไม่ทนหรอก
เฮ้ยพี่ไอถักเป็นลืมไป
เออในบ้านพี่ไอ้ยังถักให้ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยใช่ใช่
เต็มหัวเลยหัวบาน
เออพี่พี่ไอ้ถักให้อยู่
พี่ถักให้หนูเออใช่ใช่
เออ
ไม่นะพี่หนูเนะ
ยาวพี่เคเหรอจะให้พี่เคทำเหรอ
มี
โอ้พี่เคไม่เอานะ พังมากส่งอะไรไม่รู้
แค่แค่ดอกไม้ก็เต็มหัวแล้ว
หนูคนบ้าเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ไม่นางอะไรแล้วนะ
เออไม่นางอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้ว
ไม่รู้
ต้องไปดูคลิปอะ
พี่ดูกันทุกวันแหละไม่รู้ถึงไหนแล้ว
เอาเป็นพาโนรามาได้ไง
วันพรุ่งนี้ที่เทอร์มินอลใช่ไหมคะ
ใช่
วันศุกร์ที่สยามใช่ไหมคะ
สยามกับสีลม
สยามสีลม
อ๋อถูกนี่คือสยามสีลม
อันนั้นเดิน
วันนั้นเดิน
ก็เห็นเห็นเขาเขียนว่าเดินสองที่กับสยามกับสีลม
เออใส่ผ้าใบเลยเพราะเดินบ่อย
สีลมก่อนไงเพราะว่านั่นก็มีเสื้อให้วันนั้นอ่ะ
ส้นสูงสิ
ส้นสูงสิ
วันนั้นก็มีเสื้อให้ไง
ก็แต่กางเกงยีนไปละกัน
ในวันเสาร์นี้วันเสาร์เราวิ่งหน่อย
วันเสาร์
เห็นไหม
ไปอยุธยา
ถามงานข้ามวันข้ามคืนแล้วลูกเยอะ
สิบสิบโมงขึ้นรถตู้ที่นี่เปล่า
ถามวันติด
อะไรนะคะ
สิบโมงขึ้นรถตู้ที่นี่เปล่า
เห็นเขาเขียนบริษัทไม่ใช่
เขาได้เขาบอกสิบโมงเหรอ
อ่า
รถตู้บริษัท
เขาเขียนว่ารูปภาษาเหรอเออน่าจะเป็นภาษา
น้องยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออไม่รู้อ่ะแต่ไม่รู้ว่าน้องกี่โมงใช่ไหมคะ
ไม่จำไม่ได้จำแค่พรุ่งนี้พอ
สามวันงาน
ใช่ค่ะ